จังหวัดแพร่ครับอันนี้
อืม
อันนี้เป็นเหตุการณ์
ใช่แล้วค่ะเป็นเรื่องน่าเศร้า
ในเรื่องอุบัติเหตุอืมครับผม
ใช่อุบัติเหตุในช่วงของน้ำหลากช่วงนี้แหละแต่ว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นี่ค่ะจะมีการแข่งเรือกันเกิดขึ้นนะคะ ที่จังหวัดแพร่นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางเจ้าหน้าที่พบศพฝีพายที่จมน้ำขณะลงซ้อมเตรียมแข่งในงานประเพณีของตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่แล้วหนึ่งรายค่ะ จากการระดมค้นหาฝีพายค่ะ ที่จมน้ำหายไปขณะทำการฝึกซ้อมพายเรือ เพื่อเตรียมลงแข่งขันในงานประเพณีแข่งเรือของตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ มาติดต่อกันสองวันแล้วค่ะ ล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา ชาวบ้านพบศพลอยติดอยู่ที่กอไม้ริมแม่น้ำบริเวณบ้านผาสุกตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่น ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรตรวจสอบเบื้องต้นทราบชื่อคือนายชยาการแสงโชคหรือตามอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ สวมเสื้อสีม่วงกางเกงขาสั้นสีดำนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ เจ้าหน้าที่กู้ชีพจากอบต.เวียงทองจึงช่วยกันนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา ตรวจสอบและนิมนต์พระทำพิธีสวดถอนตามความเชื่อของชาวบ้านค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนขณะที่ฝีพายทีมเจ้าพ่อดอนก้อมตัวแทนหมู่ที่สี่ตำบลเวียงทองลงไปซ้อมพายเรือในแม่น้ำยมจำนวนสิบเอ็ดฝีพายด้วยกันครับเพื่อเตรียมลงแข่งขันในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ขณะที่ทำการฝึกซ้อมในแม่น้ำยมก็เพิ่มระดับสูงขึ้นและไหลเชี่ยวยังมียังมีน้ำวนอีกนะครับก็ทำให้เรือเกิดพลิกคว่ำแล้วก็ไปชนกับตอม่อสะพานจนเรือได้รับความเสียหายมีผู้สูญหายไปสองคนก็คือนายพานุพงศ์สุริโยหรือว่าแบงค์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวบ้านทองเกตตำบลเวียงทองและนายชยาการแสงโชคอายุ สามสิบเอ็ด ปีซึ่งขณะเกิดเหตุต่างคนต่างว่ายน้ำหนีเข้าฝั่งเอาตัวรอดนะครับไม่ได้ดูว่ามีคนหายจนกระทั่งขึ้นมาถึงบนฝั่งแล้วทราบว่ามีผู้สูญหายไปสองคนล่าสุดก็พบศพแล้วหนึ่งรายโดยเจ้าหน้าที่ยังคงค้นหาผู้สูญหายอีกหนึ่งคนต่อไปนะครับ อืม